วันนี้พระราชวังเดิมของพระเจ้าตากสินเปิดให้เราเข้าชมฟรีค่ะ ซึ่งปกติแล้วต้องขอเป็นหมู่คณะล่วงหน้านะถึงจะเข้าได้ พระราชวังเดิมอยู่ที่กองบัญชาการทหารเรืออรุณอมรินทร์ เข้ามาในเขตพระราชวังแล้วก็มาฟังบรีฟค่ะ ที่นี่เคยเป็นอาคารโรงพยาบาลของโรงเรียนนายเรือ
ตอนนี้มาถึงพระราชวังเดิมแล้วนะคะ วันนี้มาเที่ยวกัน 3 คน เขาเปิดพระราชวังเดิมเพราะว่าใกล้กับวันสถาปนาสมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วอยู่หน้าตึกสีเขียว เดี๋ยวจะให้ดูตึกสีเขียวแล้วจะเล่าประวัตินิดหน่อยให้ฟัง นี่ตึกสีเขียวนะคะ เราเข้าไปนั่งฟังวีดิทัศน์ข้างใน น้องตู่บอกว่าจากใบแผ่นพับอะค่ะ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลเก่าของทหารเรือ ข้างในเป็นงานไม้ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ ขัดเงาสวยงาม แล้วมีห้องประชุมห้องทานข้าว มีโมเดลเรือด้วย
ไม่ถ่ายให้ดูเพราะว่าเขาห้ามถ่าย
ห้ามถ่าย เอ้ย ใครเนี่ย
ที่เห็นอยู่นี่คือธงราชนาวีไทย ซึ่งมีความสำคัญเทียบเท่ากับธงชาติ เพราะเป็นสัญลักษณ์แทนอำนาจอธิปไตยของชาติทางน้ำ ลักษณะของธงจะเหมือนธงชาติไทย แต่เพิ่มวงกลมสีแดงตรงกลางและมีช้างเผือกทรงเครื่อง หน้าช้างเนี่ยจะหันหน้าเข้าเสาธงเสมอนะคะ ตรงนี้คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ ชื่อเดิมก็คือป้อมวิชเยนนั่นเอง สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยเจ้าพระยาวิชเยนเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง ทางด้านซ้ายมือริมแม่น้ำเราจะเห็นพระบรมรูปของพระเจ้าตากสิน
ชมสถาปัตยกรรมสวยงามครั้งอดีต นี่เป็นเรือนเขียวของพระราชวังเดิม
เราจะได้เห็นศิลปะในสมัยนั้นเลยนะคะ การอนุรักษ์อยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเรือ ตามแผนที่จุดที่เราเดินผ่านนี้บอกว่าเป็นจุดพระราชวังเดิม ประกอบไปด้วยพระที่นั่งสององค์เชื่อมต่อกัน พระที่นั่งทางทิศเหนือเรียกว่าท้องพระโรงหรือวินิจฉัย ใช้เป็นที่ออกขุนนางก็คือเอาไว้ว่าราชการ พระที่นั่งองค์ทิศใต้เราเรียกว่าพระที่นั่งขวาง เป็นส่วนพระราชมณเฑียรเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์
อันนี้เป็นพระราชหัตถเลขา ตรงประตูของโรงเรียนนายเรือ
ทางด้านขวามือของตุ๊ตู่คือเก๋งคู่หลังเล็กกับเก๋งคู่หลังใหญ่เข้าไปดูได้เป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ด้านในห้ามถ่ายรูปค่ะ เก๋งคู่หลังเล็กด้านซ้ายสร้างตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เข้าไปชมข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาไม่ให้ถ่ายรูป ก็มีของเก่าของโบราณแล้วก็ประวัติต่างๆ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชติดกำแพงเลยค่ะ พระเจ้าตากสินประทับอยู่ข้างใน เราถ่ายจากด้านนอกนะคะ ไม่ได้เข้าไป
เป็นศาลาอีกหลังหนึ่งซึ่งข้างในเนี่ยเป็นศีรษะปลาวาฬแปลกดีเหมือนกัน ปลาวาฬเข้ามาในน่านน้ำไทยมั้งเขาเลยเก็บเอาไว้
ไปเช็คประวัติแล้วนะ กระดูกศีรษะปลาวาฬเนี่ยพบโดยบังเอิญใต้ถุนศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินตอนที่ทำการสำรวจทางโบราณคดี เขาจึงสร้างศาลหลังนี้บนฐานของศาลหลังเดิม โดยใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมประยุกต์ให้เหมาะสมกับอาคารโดยรอบ
คิดว่าเป็นอาคารท้องพระโรงนะ
พื้นที่ตรงกลางของท้องพระโรงมีเสาสองแถวแถวละ8ต้น เรียกว่าในประธาน ท้องพระโรงนี้สร้างในราวปีพ.ศ. 2310 พร้อมกับการสร้างพระราชวังกรุงธนบุรี และการสถาปนาธนบุรีเป็นราชธานี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชบ้านเมืองกลับคืนมาหลังจากที่แผ่นดินกรุงศรีอยุธยาถูกข้าศึกบุกทำลายเสียหายในปี 2310 โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินตีฝ่าวงล้อมข้าศึกออกไปไปตั้งมั่นอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี หลังจากนั้นก็รวบรวมไพร่พลยกทัพกลับมาตีข้าศึกกอบกู้เอกราชบ้านเมืองกลับคืนมาได้ พระองค์ย้ายเมืองหลวงจากกรุงศรีอยุธยามายังกรุงธนบุรี ตั้งราชธานีใหม่ว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร ปราบดาภิเษกเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีวันที่ 28 ธันวาคม 2310 ตอนที่มีพระชนมายุ 34 พรรษา ที่เราได้โอกาสเข้ามาชมวังเดิมนี่ก็เพราะว่า เป็นช่วงสถาปนากรุงธนบุรีและก็ปราบดาภิเษกของพระเจ้ากรุงธนบุรีนี่แหละ ทางกองทัพเรือเปิดให้เข้าแค่ปีละครั้งเดียวเท่านั้นนะ
วันนี้ก็จบทัวร์พระราชวังเดิมแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรามี mission สำคัญมากๆ และคราวหน้าจะไปไหนติดตามต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ตรงนี้เป็นคลองมอนค่ะ สีส้มๆทางขวามือคือประตูน้ำที่เชื่อมกับ แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ไปวัดอรุณได้